สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับผมตั้มฮาร์เลย์พัทยานะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใส่รหัสผ่านกรณีกุญแจหายนะครับครับผมไงเรา
เรามาดูกันเลยครับ
มาดูเลยนะครับ วิธีการใส่กุญแจก็คือ step แรกถ้าปกติมีกุญแจนะครับถ้าเปิดสวิตช์ตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บ จอก็จะติดขึ้นมาพร้อมสตาร์ทเครื่องขี่ออกไปได้เลยแต่ถ้ากรณีแบบแบตกุญแจอ่อนหรือว่ากุญแจหายนะครับ ทางฮาร์เลย์เนี่ยเขาก็ออกแบบ โหมดตัวนี้ขึ้นมาครับผมถ้าไม่มีกุญแจเนี่ยจอเขาจะถามหา PIN code ที่เซตไว้ตั้งแต่แรกทั้งหมด5ตัวนะครับคราวนี้เซตไว้ที่เลข1บริเวณนี้จะเป็นตัวใส่รหัสทั้งหมดก็คือไฟเลี้ยวตรงนี้ด้านล่างไม่ใช่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเลื่อนไปทางซ้ายก็จะเป็นการเปลี่ยนตัวเลขนะครับ ส่วนถ้าตัวนี้ใส่เลข1หมดพอใส่เสร็จแล้วปุ๊บก็เลื่อนหลักต่อไปให้กดไฟเลี้ยวขวานะครับโอเคแล้วก็ กดไปอีกใช่ไหมครับถ้าใส่ผิดก็คือรถก็จะดับไปต้องรออีกสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราใส่ไปเลยครับพอเสร็จแล้วก็ขวาแล้วก็ใส่ซ้ายมาเป็นเลข1คราวนี้จะใส่เป็นเลข1หมดเลย เรียบร้อยครับพอใส่เสร็จต้องกดยืนยันไปทางขวาอีกทีครับเป็นการสิ้นสุดการใส่รหัส ทีนี้หน้าจอก็ติดขึ้นมาเหมือนตอนมีกุญแจก็ ต้องทำทุกครั้งตอนสตาร์ทนะครับก็คือถ้าขี่ออกไปแล้วดับเครื่องก็ต้องใส่ใหม่ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทกันดูครับ
โอเคครับเดี๋ยว
โอเคเรียบร้อยครับ
โอเคครับหลังจากเราลองใส่รหัสผ่านกรณีกุญแจหายเสร็จเรียบร้อยตอนนี้สตาร์ทรถได้แล้วก็ เดี๋ยวลองไปลองขี่กันดูครับว่า feeling จะเป็นไงบ้าง โอเคครับไปลองกันเลยครับ
ครับผมหลังจากที่ผมได้ลองใส่รหัสผ่านกับเจ้าตัวรถทดสอบตัว Pan America Standard ตัวนี้แล้วก็ไปลองขับขี่ดูนะครับก็ปรากฏว่า ไม่มีผลอะไรครับเกี่ยวกับระบบ control ต่างๆก็จะมีบ้างก็คือตรงเรื่องของ หน้าจอจะเตือนหาถามหากุญแจอยู่เป็นระยะระยะครับส่วนการขับขี่ทั่วไปก็ถือว่าปกติดีครับผมยังไงเผื่อถ้าพี่ท่านใดสนใจเพื่อนๆลองแวะเข้ามาทดลองขับขี่ดูข้อมูลโปรโมชั่นอะไรเงี้ยครับก็เชิญติดต่อเข้ามาได้เลยครับยินดีต้อนรับครับผม
โอเคขอบคุณมากครับไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ